ตุ๋งหนิง ชาแนล มาแล้วค่ะ กด subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องตุ๋งหนิง Channel นะคะ วันนี้หนูมีข่าวดีจะมาบอกทุกคน ตอนนี้หนูได้พิณแล้ว อันนี้อยู่กับน้องมากกี้นะคะ ลูกสาวมานอนด้วย เมื่อคืนพี่น้องประมาณตีสองกว่าพยาบาลฟินแลนด์ส่งไลน์มาว่าอัน ขึ้นมาเอาอยู่บนบ้านวสันมีเซอร์ไพรส์วสันเพิ่นเก็บไว้ให้เนาะค่ะ แบบว่า รอมาประมาณสองสามเดือนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันจะมาวันไหน เดี๋ยวเราจะลงไปให้ พ่อโอ๊ตทำให้นะคะ พอดีทักหาแม่นิลุยวันนี้แม่นิลุยไปธุระที่มุกดาหารนะคะ เดี๋ยวขับรถก่อนงั้นงั้นค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มีภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะคะคือคือ เก็บอุปกรณ์ชุดอุปกรณ์ลังอุปกรณ์ในการแสดงนะคะ ซึ่งมีผู้ช่วยตัวน้อย <laughs> ลูกหิวต้องตอนมานั่มพี่น้อง วันนี้นะคะหนูก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แบบว่ากดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์จนทำให้แบบว่านุงหนิงได้ประสบความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งโดยที่แบบว่าได้รับพินจาก Google AdSense นะคะ จาก YouTube พินจาก YouTube เพื่อที่จะกรอกรับรายได้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ วันนี้หนูก็จะมาถ่ายเบื้องหลังในการทำงานหลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จจะต้องเฮ็ดอีหยังแน่นะคะ แล้วเราก็จะแยกเสื้อผ้าที่จะเอาไปซักออกมาว่าเราจะเอาชุดไหนไปซักบ้างนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบที่ สี่สิบหก อยากบอกเลยว่า สุดพิเศษนะคะ รอบนี้ได้ดูเราออกไปงานนอกด้วยวันที่ สิบสี่ นะคะ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็ได้ดูไลฟ์จริงของนาริตะรอบที่ สี่สิบหก วันที่ สิบเจ็ด นะคะ บอกเลยว่ายกมหาสงกรานต์มาเลย ทั้งชิงชาสวรรค์เอ่ยหมาหมุนเอ่ยก็คือมาเบิดทุกเต็มรูปแบบพี่น้อง เต็มรูปแบบบุญบานเฮานะคะ แขกรับเชิญนะคะ พี่นุชวิลาวันอาสยามแต่แน่ๆแม่นุชวิลาวันนะคะ ก็คือบอกเลยว่าสาวมากมวลมหอดยโสธรสิเป็นจังไหนนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดความสนุกอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบที่ สี่สิบหก นะคะ ส่วนใครที่บ้านในเบิงโชว์รอบที่ สี่สิบห้า หรือว่าแบบเมดเล่ตลกเพลงต่างๆ บอกเลยว่าพลาดมากแต่ว่าคุณสามารถชื้อชื้อพนะโว้ยแต่เดียวสื่อส้มย้อนหลังใดพี่น้องอ๋อเบาไล่สอดเล่าเบาเล่าสอดไทยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บด้านหลังก่อนนะคะ แล้วมาดูกัน อันนี้ก็คือกองที่เราจะเก็บนะคะ อันนี้จะเป็นชุดเสื้อผ้าเพราะว่ามันอยู่ในรถชุดเราก็จะคัดแยกออกมาว่าอันไหนที่เราจะเอาไปซัก อันไหนที่เราจะเอาไปตากหรือว่าเก็บเข้ากล่องไว้นะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วก็จะได้เอาออกไปไว้ข้างนอกด้วย พื้นที่เรามีน้อยนะคะ แต่ว่าพ่อแม่แม่ก็กำลังก่อสร้างอยู่เด้อ แต่ว่าเดี๋ยวจะจัดให้เป็นระบบระเบียบ เพราะว่าตรงนี้เราก็จะไว้ใช้ซ้อมด้วย รอบที่ สี่สิบหก แล้วก็จะทำความสะอาด ปัดกวาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมาดูกันว่าเราจะเริ่มจากตรงไหน ก็เลยนั่งเบิ่งอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ บอกแล้วบอกอีก บอกเลยว่าดีใจมากๆที่ได้ Google AdSense จดหมายจาก YouTube ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่แบบว่าเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งที่แบบว่าให้หนูได้รับในตรงนี้แหละแบบว่ามีมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปบรรยายคลิปต่างๆเฮ็ดงานกะได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแท้แน่ๆได้แล้วค่ะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้กรอกนะคะแต่ว่าได้แล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆคือแบบว่าบ่คิดว่ามือนี้สิมาฮอดแบบว่ายางซองซุมือซุมือซุมือนะคะต้องขอบคุณบอสวิกนะคะที่แบบว่าเก็บไว้ให้เนาะแบบว่าเวลาซองจดหมายมาส่งอยู่บ้านนี่ก็คือจะเป็นมัดๆอะทุกคนก็คือแบบว่าหาไม่เจอแน่นอนแต่ว่าเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนเก็บไว้ให้นะคะบอสวิกทักไลน์มาว่าเซอร์ไพรส์มารับเลยอยู่บนบ้านนะคะไว้สร้างรายได้นะคะต้องขอบคุณบ้านแสงทองฟินแลนด์ เอฟ ซี แม่ๆทุกท่านนะคะที่แบบว่าให้การสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจเบื้องหลาทุกคลิปแล้วก็บ่ขามโฆษณานะคะขอบคุณมากๆนะคะหนูก็มีรายได้อีกช่องทางนึงแน่ๆขอบคุณนะคะหนูถือว่าแบบมีความสุขมากๆในเดือนเกิดของตัวเองนะคะหนูเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะอันนี้ก็มาก่อนวันเกิดก็ถือว่าแบบเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ก่อนวันเกิดว่าชีวิตหนึ่งเฮาได้เฮ็ด YouTube แล้วมีพินได้พินสร้างรายได้จากช่อง YouTube ว่ามันได้รายได้อีหลีบ่แล้วก็มื้อนี้นะคะเราได้เห็นกับตาแล้วว่าความพยายามมันไม่เคยแบบว่าทรยศเราแล้วก็ผู้คนให้ความชี้เนี่ยก็คือแม่นกนะคะเป็นคนที่แบบว่าให้หนุ่งหนิงถ่ายคลิปลองถ่ายคลิปลูกลองเปิดใจทำ YouTube ดูเราทำงานเบื้องหลังฐานแฟนคลับ เอฟ ซี บ้านเรามีเพราะว่าเขาสนับสนุนทุกคนในบ้านนะคะต้องขอบคุณบ้าน เอฟ ซี แสงทองฟินแลนด์บ้านใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี น้องน้ำตาล เอฟ ซี Winner เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่แบบว่าเข้ามาดูแล้วก็กด Subscribe แล้วก็ให้กำลังใจหนุ่งหนิงนะคะขอบคุณมากๆจริงๆก็คือแบบว่าอึ้งเลยเมื่อคืนนี้ที่แบบว่าเราทักมาว่าขึ้นมาเอานะว่าสั่นคือแบบดีใจแห้งเนาะพี่น้องยังไม่กล้าเปิดเลยเมื่อคืนนี่บอกกับกับน้องมากว่ามันแมนอีหลีบอว่าสั่นมันแมนซองอีหลีบอนะคะพลิกไปพลิกมาอันนี้ก็นอนทับเนาะบ่กล้าเปิดบ่ทันได้เปิดรอที่จะไปกรอกพินอยู่นะคะต้องขอบคุณทุกคนเด้อเดี๋ยวยังไงบ่เว้าหลายอย่างห่างพี่น้องไปเฮ็ดเวียกก่อน
สวัสดีค่ะพบกับช่องตุ๋งหนิง ชาแนล ทะแนนหูบอว่าอีหยัง Google AdSense ค่ะทุกคน นี่นะคะเป็นหนังสือเพื่อกรอกรับรายได้นะคะ พินมาหอดแล้วพี่น้องมาหอดแล้วมาหอดแล้วซองถ่าซ่อมทางเสมอนะคะ ซ่อมเบิงยูเดอร์นะคะเพิ่งเพิ่งจะมานะคะ ต้องขอบคุณบอสบิ๊กบอสแพรแล้วก็ แม่แม่พี่พี่ๆทุกคนเลยแล้วก็ที่ขาดไปเลยคือขอบคุณแม่นกนะคะ ที่แนะนำให้ทำ YouTube แล้วก็แบบว่าเขี่ยวเขียนว่าถ่ายหรือยังคลิปถ่ายหรือยังนะคะ วันนี้นะคะ เกิดผลสำลิดแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไง แล้วก็ตอนเย็นเราถึงจะไปกรอกพินนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีหน้าที่มาเก็บห้องค่ะ แน่ๆอยู่ออฟฟิศนะคะ โอเคค่ะ อดใจบ่ไหวมือขึ้นนี่ก็คือแบบว่านอนเบิ่งแล้วนอนเบิ่งอีกก็เลยว่าเราแกะแล้วเราค่อยไปกรอกเนาะก็เลยทำหนึ่งมาว่างั้นขอแกะก่อนแล้วกันนะคะ อยากดูว่าข้างในเป็นยังไง ตื่นเต้นพี่น้องบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาอยู่กับในมือเจ้าของ คิดคิดว่าทำ YouTube น่ะ หนูไม่ได้ว่า หวังรายได้แบบต้องได้เยอะๆหรืออย่างเดียวแต่ว่าหนูอ่ะมีความสุขกับทุกๆคอมเมนต์ที่แบบว่าคอมเมนต์เข้ามาว่าเออ เราต้องพัฒนาปรับปรุงตัวเองนะตรงไหนตรงนั้นตรงนี้ที่แบบว่าเฮาเฮ็ดบ่ดีจังซี้ไหมคะแต่ก็อันนี้ก็คือผลพลอยได้แล้วก็ขอบคุณ สี่พัน sub จะ ห้าพัน sub แล้วนะคะ ใกล้ถึงวันเกิดหนูแล้ว ถ้าครบ หนึ่งหมื่น sub หนูมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคนค่ะ ช่วยแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ถ้าครบหมื่น sub หนูมีรางวัลให้พี่ๆน้องๆ FC แน่นอนนะคะ ทั้งหมด ห้า รางวัลนะคะ เป็นรางวัลพิเศษ ซึ่งแบบ ดีใจแห้งเลยหูดไปหูดมาอย่างนี้ว่าจะแกะดีบ่จะแกะดีบ่หรืออิหยังจังใดนะคะ แล้วเราก็จะมาแกะให้ดูกันค่ะ โอเค
สี่ขวบบอก แม่ทุกคน มาลุ้นไปน้ำกัน ตัดขอบข้างนอกออกก่อนละซานนี่แน่ แกะแบบระมัดระวัง พี่น้องยื่นคำขอไปตั้งแต่เดือนกุมภา มีนาเมษายนอุ้ยทุกคน มาแล้วค่ะพิมพ์หกตัวและอยากจะบอกว่าเป็นเป็นเลขที่เกี่ยวกับนุงทั้งหมดเลย ต้องขอบคุณนะคะก็คือว่า มันเลิศแฮงพ่อแม่พี่น้องจ๋าได้แล้วแต่ว่าให้เบิ่งบ่ได้เด้อเดี๋ยวจะไปเกาะตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวทำงานก่อนเด้อบ๊ายบาย
One, two, three, come on! มาค่ะทุกคนถึงเวลาแล้วนะคะ เราก็มาลุยกันเลยค่ะ โอ้ยกล่องใหญ่แท้เนาะจะเริ่มจากหม่องใดก่อนเอ้า อ่าหยิบหยิบจับจับหยิบหยิบจับจับอ่า พลิกไปพลิกมากองใหญ่บ่พี่น้อง นุ้งหนิงว่านุ้งหนิงตัวใหญ่นะแต่ว่ากองนี้ก็คือกองใหญ่กว่านะคะ เพราะว่าแต่ละรอบในการที่เราจัดการแสดงเฮาบ่เอาชุดบ่ซ้ำเลยเด้พี่น้อง แต่ละแต่ละรอบนะคะ เพลงนี้เราก็จะใช้ชุดสีนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพื่อความ แปลกใหม่ก็เหมือนโชว์นะคะ ทุกๆอาทิตย์เราก็จะเปลี่ยนโชว์เพื่อความแปลกใหม่ เพื่อแม่แม่ FC นะคะบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ ได้ดูในรูปแบบต่างๆนะคะ ผู้ใดได้เบิ่ง เบื้องหน้าความสวยงามแล้วนี่นะคะ เบื้องหลังนะคะของการทำงานนะคะ หลังจากที่ เขาใส่เสร็จแล้วเราก็จะเก็บใส่ลังแล้วเราก็จะยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นนะคะ ก็คือเก็บพับ ให้เรียบร้อยก็จะแบบว่ารีบแบบอย่างเร็วเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องมาร์คด้วยนะคะ แบบว่าลูกน้อยหิวต้องตอนมาซอยเอาวุบวับวุบวับ ถือถุงนั้นถุงนี้มาก็คือแบบว่าค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะคะอ่าสาวน้อยมาแล้ว เอื้อยอันนี้ลากไปใส่อ๋อลากทั้งในบ่โอเคเดี๋ยวคอยลากเข้าไปเอายกเข้าไปเอื้อยเออโอเคเดี๋ยวคอยยกเข้าไปยกเข้าไปเอา สองคนนะคะเอออันนี้ละลูกเอาดึงเข้าไปข้างในนั่นละดึงไปดึงไปเอา ก็คือเก็บอาหูซิบ ก็คือทำอย่างนี้นะคะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เอาเอาเอาปิดหันปิดนี่เอา นี่นี่นี่แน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 ่ อายกไปอึบพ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 ึบ ก็เดินทำต่อวันนี้ก็ทำจนเสร็จนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ ให้กำลังใจแล้วก็เข้าดูคลิปตุ๋งหนิง ชาแนล แล้วก็กดไลค์กด subscribe จนหนูได้รับพินนะคะขอบคุณมากๆวันนี้ดีใจมากๆนะคะแล้วก็มาทำหน้าที่ของเราต่อทุกๆไลฟ์เราก็จะทำแบบนี้นะคะเราก็จะคัดเสื้อผ้าออกว่าอันไหนที่แบบดำหรืออะไรเงี้ยเราก็จะเอาออกไปซักนะคะเราก็จะคัดไว้แล้วก็จะเก็บ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่าเราก็น่าจะได้ซ้อมอีกทีวันที่สิบสามนะคะเพราะว่าเราจะไปงานวันที่สิบสี่ รอติดตามชมนะคะใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่ซื้อตั๋วนาริตะไลฟ์ที่นี่ทุกรอบนะคะรอบที่สี่สิบหกแล้วเด้อเดินทางมาไกลมากอะ เริ่มเห็นแสงสว่างแล้วพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆอ่ะตูดไปอีหลาตูดไปเอาอันนั้นไปล้างอายกับเอื่อยตูดออกไปสักก้อนลูกอ่ะตูดอ่ะตูดตูดอ่ะว่าเป็นยังไงเอื่อยตูดเองอ่ะ เอามันมาแน่แน่นี่มันมาแม่นอันมันชุดเอื้อยเขาว่าสั่นเราก็จะแบ่งชุดไว้ข้างหน้านะคะแดนเซอร์ก็จะมีชุดของแดนเซอร์นะคะกับสิเก็บร่างไผ่ร่างมั่นอันนี้ถ้าเป็นชุดรวมก็จะเป็นกล่องสีม่วงๆนะคะแล้วก็จะเก็บไว้ข้างบนอ้าวเอื้อยขอยกว่ามันหนักมันนี่เอื้อยชุดเองนะ <laughs> ก็น้องก็เก็บช่วยนะคะเยี่ยม นี่นะคะ แน่ๆแล้วก็เก็บเสร็จแล้วนะคะส่วนหนึ่งนะคะอันนี้เราก็จะไปเอาตะกร้ามาใส่แล้วก็จะเอาผ้าไปซักนะคะตรงกล่องนี้เด้อ นี่เก็บเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้เราก็ต้องมาจัดชุดอีกนะคะอาจจะแบบว่าบ่ได้เก็บเรียบร้อยเลยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสิเอาผ้ากองนี้ไปซักอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ยพอดีเมื่อยพอดีม่วนพอดีหัวนะไปอย่างหนึ่งนะคะเราก็จะทำการ กวาดแล้วก็ถูนะคะขอบคุณผู้ช่วยตัวน้อย นี่มาซอยหลากซอยบางเหือแตกน้อง น้องเกดวาดรูปอยู่ด้านบนนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่ามีออเดอร์เขามาตลอดเพราะว่าพรุ่งนี้น้องก็จะซ่อมอีกเมื่อนี้น้องก็ พยายามแบบ เร่งงานให้แล้วตามที่เพื่อนสั่งเนาะค่ะอันนี้เราก็ลงมาเก็บข้างล่างแล้วก็จะกวาดด้านหลังก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้สำหรับการเก็บ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเวลาหาชุดไม่ต้องหาง่ายเนาะพี่น้องเนาะโอเคค่ะไว้ตอนเย็นนะคะเราจะไปหาพ่อโอ๊ตกับแม่ยาวแล้วก็แม่ยุ้ยนะคะให้ กรอกพินให้เราช่อง YouTube ตุ๋งหนิง ชาแนล นะคะต้องขอบคุณทุกๆคนเลยเด้อที่แบบว่าช่วยกันกด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูนะคะโอเคค่ะ
ตอนนี้กำลังเก็บห้องอยู่นะคะ มีกล่องของขวัญพิเศษ วันเกิดกระเกดได้อะไรเนาะ นี่นะคะห้องจะจะรกๆหน่อย อันนี้เราก็จะเปลี่ยนทิศการนอนใหม่เพราะว่าเรามีสมาชิกมาเพิ่มอีกหนึ่งคน เดี๋ยวเราให้พี่เกดหาอุปกรณ์นะคะ แล้วมาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรนะ หนูจะได้อะไรนะ มีสั่งอะไรมาให้นะ ขอบคุณแม่ตู่ด้วยนะคะ ร้านเต็นท์รถ เอ ที เอ็น นะคะ รถมือสองนะคะ รถบ้านสภาพดีนะคะ ที่ร้อยเอ็ดนะคะ ผู้ใดอยากได้รถบ้านถึกๆมือสองนะคะ แนะนำที่เต็นท์รถ เอ ที เอ็น Auto Sale เด้อ เอาเอา
ทำไมคือเป็นตะนัก
เอาเอาของขวัญวันเกิดน้องเกดจะเป็นอะไรเอ่ย ว่าแกะกลางแล้วเหรอ
แกะแล้วนี่ไง บอกสื่อกลาง บอก
ได้อะไรนะ
เอาเอา มันก็เป็นยังสิ
เขาให้เปิดข้างล่างปะมันเป็นกล่องที่เปิดข้างล่างปะ
เหรอ
เปิดไอ้ตรงนั้นอะเออ นี่นี่นี่หนูนี่
ตรงนี้เหรอ
ใช่
อ๋อมันเป็นกล่องที่เปิดอันฟ้าอันนี้
ใช่ เพิ่งก็ไปกรีดกลางโลหัน
ใครย้อนมาสอด
<laughs> ได้ยังเนาะของขวัญวันเกิดจากไทยร้อยเอ็ดนะคะ คุณแม่ตู่นะคะ มีตู่นะคะ ได้ยังไม่ลูกสาวแทนแทน
เปิดใช่ไหม
ก็กรีดข้างๆอีกดึงออก
ข้างๆนี้
อืม
เปิดเนี่ย
<laughs> ตอนแรกว่าจะไปไม่รู้อะมีความรู้สึกว่าเอะใจว่าพัสดุมาหอนหรือเปล่า อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วคือมาดีแท้
จะถ่าย
<laughs>
มีเสืออีกได้ไหม
บอกเอ็นเอ็น
น้ำปลา เป็นบ่เสียบ่
<laughs> Happy birthday
เอาได้จ่ายตังค์แม่ไหมเนี่ย
เออเลย ไม่ค่ะ
เอาแม่ขึ้นไหนมาหลายเท
ของขวัญวันเกิด
ขอบคุณค่ะ ที่กินตับกุ้งกัน
แกะโชว์ซิไหนไหนขอดูขวดน้ำปลาร้าซิน้ำปลาร้าเจตู่นะคะ น้ำปลาร้าที่เราตำส้มตำขายตอนที่เราอยู่ร้อยเอ็ดบอกเลยว่า
งั้นมาเอ่ยแกให้มาจากอันนี้
แสบแห้ง แทนแทนน้ำปลาร้าเจตู่ร้อยเอ็ด นี่
ต้องเขย่าก่อน
เออบันนี้
ตาตามให้น้ำเข้มข้นมาก
บันนี้กินตำบักหุ่งไว้บ่ขานบันนี้
เรียลายลายอีหลี
ได้แล้วนะคะ ขอบคุณมีมากนะคะ อันนี้ก็คือของหมักของนางเลยก็คือแบบว่า เราเราเคยสั่งแม่ไปแล้วแล้วทีนี้เราว่าจะไปร้อยเอ็ดแต่ช่วงนั้นช่วงโควิดหนักเราไม่ได้ไป อันนี้แม่ก็เลย
อุ้ยเยอะมากสาม หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อุ้ยโหลนึง
ขอบคุณมีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละพี่น้องเพื่อให้ได้เอธุรกิจต่อไปอาจจะขายน้ำปลาร้านะคะ รอติดตามชม <laughs> เดี๋ยวสิมากินตำมะฮุ่งกินยั่วๆฉลองที่เราได้พินนะคะ รอครูเตอร์มาก่อนเนาะแล้วเราแบบอุ้ยเธอพอดีแหละพรุ่งนี้พี่เตอร์มามันจมอยากกินอันอันนี้เราเดี๋ยวจัดเราพิเศษให้นะคะ ขอบคุณน้ำปลาร้าจากแม่ตู่นะคะบ๊ายบาย
มาค่ะ ถึงตอนค่ำนะคะ วันนี้นะคะ หนูก็จะพาเบบี้โปกน้อยนะคะ หลังจากที่ทำงานช่วยพี่เสร็จแล้วพี่ก็ให้รางวัลนะคะ วันนี้จะพาทำวุ้นค่ะ
อืมปีโป้
ทำวุ้นปีโป้ กินห่อนๆเนาะหนู เนี่ย
มันต้องแช่ตู้เย็นก่อนจั่งเป็น
<laughs> อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็คนน้ำวุ้นพักไว้ก่อนนะคะ สิบนาทีเราก็จะไปต้ม <laughs> แม่ย่าว่าเลี้ยงเลี้ยงเอาเด้อลูกผู้ใดว่าสัน <laughs> น้องมาร์กนะคะ มาอยู่ด้วยนะคะ ก็พาทำพาน้องทำนะคะวุ้นปีโป้เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนวิธีทำว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ฝากแม่แม่เยานะคะ กับพ่อโอ๊ตนะคะ ลงพิน YouTube ให้เนาะเพราะว่าเพิ่นไปธุระอยู่เฮาก็เลยพาน้องมาเฮ็ดปีโป้กินนะคะ ก็ไปซื้ออุปกรณ์มา มีผงวุ้นด้วย มีผงวุ้นแล้วก็ปีโป้รอติดตามชมว่ามันสิเป็นวุ้นอีหลีบอนี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่าดูจาก YouTube ไม่เคยทำแล้วก็จะไปข้างหม้อโอเค สู้ไม่สู้หนู
สู้
เออ ตอนนี้นะคะ แล้วก็แกะปีโป้เต็มแล้ว คิดว่าจะสำเร็จไหมหนู
สำเร็จ
<laughs> เราติดตามชมนะคะ เดี๋ยวก็จะไปต้มวุ้นกัน แล้วก็จะให้เรียงสวยงามนะคะ แล้วเราก็จะมารอดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่แน่ ปีโป้ยั่วๆจ้า ตอนนี้นะคะเราก็ถึงขั้นตอนที่เราเอาวุ้นลงมา ต้มแล้วเราก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วเราก็กวนไปเรื่อยๆให้ผงวุ้นละลายนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาล ตอนนี้ผงวุ้นกำลังทำงาน ก็ไฟอ่อนๆก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ได้กินบ่น้อมื้อนี้มาลุ้นกันพี่น้อง หลังจากที่แบบว่าน้องมาร์กนะคะ ไปช่วยเก็บชุดนะคะฮ้อนๆมื้อนี้อากาศเป็นฮ้อนๆเขาก็เลยแบบว่า ตอบแทนน้องนะคะ แล้วก็ทำวุ้นเย็นๆสู่กันกิน ไปมาดูผลงานว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ต้องแซ่บ
จะแก้วหรือเปล่า โอเควุ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่วุ้นลงไป ค่อยๆใส่ เปลี่ยนบ่น้อ
มันแบบหอม
หอมไหม
หอม
ไปหามาอีกเพราะว่ามันมีวุ้นเหลืออีก เอาเท่านี้แหละ มันถึงจะแบบว่าเห็นแบบผ่าๆมันถึงจะสวย
ใส่อีกก็ได้
อีกนิดนึงเนาะ
อืม
เอาละ เดี๋ยวเราไปหาถ้วยมาใส่อีกนี่นะคะ ก็คือหน้าตาของวุ้นเรานะคะ
เอาเลย
เดี๋ยวเราจะไปแช่เด้อ
ตุ๋งหนิง ชาแนล มาแล้วค่ะ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ